ISUZU D-max เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ล้อ ที อี เลเซอร์แดงนะคะ บรรทุกได้สบายๆเลย สามตันห้า สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ลีอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว วันนี้นะคะมากับ ISUZU D-max เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สายบรรทุกแบบนี้เลยนะคะ ใส่คอกมาให้แล้วเรียบร้อยเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเนี่ยราชประดิษฐ์นะคะ ติดออปชั่นอะไรให้แล้วบ้างนะคะ และรถคันนี้มีอะไรบ้างเนาะอ่ะเริ่มกันที่นี่เลย กระจังหน้าของเรานะคะโฉมปัจจุบันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เป็นโลโก้ Isuzu ข้างหน้าเลยค่ะ สวยๆเลยเนาะอ่ะและนี่ ไฟโค้งรับกับตัวรถนะคะ ในส่วนของล้อคู่หน้านะคะ เป็นล้อ ที อี เลเซอร์แดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนลายได้อีกด้วยนะคะ อยากได้แม็กลายไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งพี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่จัดการเปลี่ยนให้เลยค่ะ และในส่วนของด้านเบ้ามือจับแบบแต่งของเรานะคะ ก็บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะคะ เพราะอันนี้ติดเบ้ามือจับสีโครเมียมให้นะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มใหม่ มาในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่า โอ้โห วันนี้เราเข้าขั้นตอนกันไปเลยนะคะอ่าในส่วนของฝาครอบประตูนะคะ เป็นฝาครอบประตูผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ แถมยังบุผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยด้วยตรงนี้นะคะ เอาไว้พักแขนเนาะ มีช่องเก็บของให้ทานด้านล่างอีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะคะอ่าในส่วนของด้านในของเรานะบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงมากเลยเพื่อนๆนะพวงมาลัย power ทรงสามก้านปรับระดับได้อีกเหมือนเดิมนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน เท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆเลย โอ้โห ปียี่สิบสองและเลขไมล์สามหมื่นหกพัน คือแบบแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะเพื่อน ถ้าเพื่อนสนใจคันนี้อยู่นะ ต้องรีบเข้ามาจับจองกันได้แล้วนะคะ ต่อไปด้วย เอ็ม พี สาม ของเรานะคะ ยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu อีกเช่นเดิมเลยนะคะ และแอร์ของเรานะคะ เป็นแอร์แบบ manual ปรับมือนะคะ ปรับได้สี่ระดับเย็นฉ่ำแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์หก speed ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆวิ่งสายทางไกลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะวิ่งขึ้นเหนือร่องใต้นะคะ หรือว่าขึ้นทางลาดชัน ขึ้นเขาอย่างนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะอ่าเบาะของเรานะคะเป็นเบาะหนังไวนิลนะคะ สีดำสวยแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเบาะหนังไวนิลเนี่ยนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายมากๆ และในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยของเรานะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะคะ จะมีตรงพวงมาลัยและก็ด้านข้างที่นั่งคนขับค่ะ และในส่วนของช่องเก็บของของเรานะคะ ก็มีช่องด้านหน้าจุกๆเลยนะคะ ใส่ของได้แบบเยอะมากๆเลย ด้านบนนะคะ ยังมีที่บังแดดให้อีกด้วยนะคะ ใหม่ยังซีลอยู่เลย โอ้โห ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ อ้าวมาในส่วนด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่เลยกับล้อคู่หลังนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อเซ็ตบรรทุกเลยนะคะ ใส่ยาง เอส ซี ดี ทู ยางบรรทุกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เนี่ยบรรทุกได้สบายๆเลย สามตันห้า โอ้โห ไม่รู้จะหนักไปไหนนะคะ ที่สำคัญแหนบเนี่ยยังจดลงเล่มมาให้แล้วอีกด้วยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่า โอ้โห นี่เลย ค้ำท้ายสายฟ้ายังไม่ได้ใส่ให้อ๋อแต่ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่ติดตั้งให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าค้ำท้ายของเรานะคะ มีด้วยกันสามสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้ายเงินด้ายทองด้ายดำนะคะ เลือกสีไหนก็ติดให้ได้เลยค่ะ ในส่วนของคอกด้านบนนะคะ เป็นคอกสูงนะคะ ตัวนี้นะสามารถเลือกขนาดได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกสูงแบบนี้หรือคอกสูงเสมอเก่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราผลิตจากแป๊บผสมเลสนะคะ โดนน้ำโดนฝนไม่เป็นสนิมแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยค่ะสำหรับหน้าฝนที่กำลังจะเข้ามาถึงตอนนี้ หรือเพื่อนๆนะคะ อยากเปลี่ยนใส่เป็นตู้ทึบก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเราเนี่ยจดลงเล่มให้เลย มีเอกสารครบวิ่งงานได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ขนาดเครื่องคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบสิบหก วาล์วพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยยังมีหม้อเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วอีกด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยค่ะ และเรานะคะยังเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่มาให้แล้วทั้งหมดนะคะเพื่อน และอีกอย่างของเรานะคะก็คือรับประกันหลังการขายให้ด้วยราชประดิษฐ์ของเรานะคะ ถ้าซื้อรถกับเราไปนะคะ รับประกันหลังการขายให้อีก ห้าพัน กิโลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็รับประกันให้เช่นเดียวกันค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ จะเป็นเบอร์พี่ลีเองนะคะ เบอร์นี้นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์เป็นเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ได้อีกด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถติดต่อหาพี่ลีได้เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ โทรเข้ามา สอบถามเพิ่มมุมเพิ่มเติมนะคะ เอกสารไปต่อได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะและถ้าเกิดอนุมัติเนี่ยก็ยังมีเจ้าหน้าที่จะส่งให้ถึงบ้านท่านอีกด้วย และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงแบบนี้ ก็สามารถมาได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะ อยู่ต้นถนนนิมิตใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ search คำว่ารถมือสองราชประดิษฐ์ออโต้เราปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มีแผนที่เดินทางให้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้ายังหาไม่เจออีกนะคะ สามารถ add ไลน์พี่ๆเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราส่ง location ให้ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะเรามีหลากหลายช่องทางให้เลือกติดตามด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าจะมีคันไหนมาอีก